สวัสดีค่ะคลิปคลิปนี้อ้อยมาสอนการทำกระโปรงแบบนี้นะคะ กระโปรงย้วยครึ่งวงกลมนะเนี่ยโดยไม่ต้องสร้างแพทเทิร์นเลยค่ะเราสามารถขีดได้ที่ผ้าเลยนะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะถ้าเกิดว่ามันเป็น ย้วยครึ่งวงกลมเนี่ยเราจะเอาเป็น เราจะเอาเป็นซิปหลังมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ตัวนี้เอวยี่สิบแปดนะที่อ้อยทำไว้อะเป็นซิปหลังไงคะพอเป็นซิปหลังปุ๊บตรงเนี้ยมันก็จะตกผ้าตรงค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เป็นซิปข้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เป็นซิปข้างนะ เนี่ยตรงนี้ก็จะตกผ้าเฉลียงค่ะ เนี่ยตรงตรงกลางหน้าเนี่ยก็จะตกผ้าเฉลียงแล้วแต่เราจะเลือกเอานะคะว่าจะเอาเป็นซิปอะไรนะก็ทำได้ทั้งสองอย่างนะคะก็จะมีตะเข็บอยู่ที่เดียวนะอย่างที่บอกแหละว่าจะเอาซิปหลังหรือซิปข้างก็ได้ค่ะส่วนขั้นตอนการหาเอวทำยังไงโดยที่ไม่ต้องสร้างแพทเทิร์นก็ตามเข้าไปดูเลยค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการวางกระโปรงย้วยครึ่งวงกลมนะคะก็คืออขออธิบายก่อนนะว่าผ้าชิ้นนี้ อ้อยตีต่างมาเป็นผ้านะคะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นผ้ากาวแต่อ้อยไปซื้อแล้วกาวมันน้อยไปไงอ้อยเลยจะไม่เอาก็เลยจะทิ้งถังขยะไปแต่ทีนี้ก่อนที่เราจะทิ้งอ้อยก็เลยอาจจะมาทำประโยชน์ดีกว่าก่อนที่มันจะไปอยู่ถังขยะอ้อยจะมาวางการทำกระโปรงย้วยนะคะ จากผ้ากาวผืนนี้นะคะก็คือเราสมมุติว่ามันเป็นผ้าทั่วไปอะนะก็คือผ้ากาวผ้ากาวเนี่ยเวลาเราซื้อเนี่ยมันส่วนมากหรือว่าผ้าเนี่ยมันจะมีหน้าหน้าแคบกับหน้ากว้างนะคำว่าหน้า หน้าแคบก็คือต่ำกว่าห้าสิบแปดนิ้วหรือหกสิบนิ้วอ่ะเขาเรียกว่าผ้าหน้าแคบค่ะแต่ถ้าเป็นผ้าหน้ากว้างน่ะก็คือจะต้องห้าสิบแปดนิ้วถึงหกสิบนิ้วนะคะก็คือเขาจะเรียกว่าผ้าหน้ากว้างนะคะก็คือแนวนี้นี่เองเนี่ยคำว่าหน้ากว้างอ่ะนะเนี่ยก็คือแนวนี้นี่เนี่ยเวลาเขาตั้งเห็นป่ะเวลาเราไปซื้อน่ะเขาจะพับพับอยู่เนี่ยม้วนม้วนอยู่อย่างเงี้ยก็คือด้านเนี้ยเนี่ยความยาวของมันค่ะเนี่ยเขาเรียกว่าหน้ากว้างผ้านะคะก็คือ ผ้าเนี่ยหน้ากว้างของอันเนี้ยก็คือหกสิบนิ้วก็คือผ้าหน้าหกสิบนั่นเองนะอ่ะทีนี้ เนี่ยเราก็จะได้อย่างนี้มานะคะเนี่ยเราก็จะได้เนี่ยเขาเรียกกันเนี่ยเนี่ยหน้าหกสิบนิ้วเนี่ยเวลาเราวัดเนี่ย เนี่ย มันก็จะได้สามสิบนิ้วคู่เนี่ยเห็นปะถ้าถ้าเราคี่ออกมานะวัดแบบยาวๆมันก็จะได้หกสิบนิ้วอ่ะอ่ะอันนี้เราเข้าใจคำว่าหน้าผ้าแล้วนะเนี่ยการวางกระโปรงย้วยเนี่ยหน้าผ้ากว้างอ่ะมันจะวางผ้าได้เยอะกว่าแล้วก็มันจะได้ความยาวที่มากกว่าเพราะว่าความที่ตรงนี้มันกว้างไงมันยาวไงเออแต่อีตรงเนี้ยมันอยู่ที่เรากำหนดว่าเราจะซื้อผ้านี้กี่เมตรซื้อหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรก็คือด้านนี้นี่เองด้านริมผ้าเนี่ยนะเนี่ยเขาจะตัดความยาวด้านเนี้ยค่ะอ่ะทีนี้เราจะมาวางครึ่งวงกลมกันนะการวางครึ่งวงกลมก็อย่างนี้ค่ะก็คือจับ ผ้าชิ้นนี้มันเมตรแปดสิบเนี่ยผ้าชิ้นนี้นะอ่ะก็จะจับเนี่ยจับคู่กันเนี่ยนะคะ อ่ะว่าเมตรแปดสิบเนี่ยเราจะได้ความยาวที่เท่าไหร่ นี่นะคะเราจับริมผ้าประกบมันอย่างนี้นะเนี่ยเห็นปะเอาริมผ้ามาชนกันอย่างนี้ค่ะมันก็จะได้สองชิ้นอย่างนี้เห็นปะ อ่ะ นี่ค่ะมันก็จะได้ยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมหน้าหน้าผ้าก็จะอยู่ด้านนี้ค่ะ อ่ะหลังจากนั้นเราก็จับหน้าผ้ามาค่ะ จับหน้าผ้ามาชนตรงนี้เลยนี่จับเนี่ยตรงเนี้ยที่มันเป็นสันทบเนี่ยหลังจากที่พอเราจับ จับผ้าเนี่ยชนกันแล้วใช่ปะตรงนี้มันก็จะเป็นแบบเนี่ยด้านด้านเนี้ยค่ะเนี่ยด้านเนี้ยก็ด้านตรงๆเหมือนกันนะอ่ะเราก็จับด้านด้านเนี้ย มา มาอยู่ที่ด้านนี้อ่ะจับลงมา จับลงมา เนี่ยเขาเรียกว่าเยอะย้วยครึ่งวงกลมค่ะ นี่เอาสันทบอะมาวางอยู่ที่ตรงนี้แต่ทีเนี้ยเราต้องการให้กระโปรงตัวเนี้ยมีตะเข็บไงมีตะเข็บหลังหรือตะเข็บข้างก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกเอาแต่วิธีการทำก็คือเหมือนกันนะนี่ค่ะจากตรงเนี้ยวัดออกมาหนึ่งนิ้วค่ะเนี่ยจากริมผ้าเนี่ยเพราะเราจะทำตะเข็บอยู่ที่หนึ่งนิ้วไง เนี่ยหนึ่งนิ้วนะวัดเข้ามาหนึ่งนิ้วค่ะเพราะตะเข็บเราจะอยู่ตรงนี้นะ นี่วัดเป็นคร่าวๆอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งนิ้วอย่างนี้นะคะอ่ะเราก็จะได้แล้วเอาสันทบมาวางตรงหนึ่งนิ้วเนี่ยนะดูดีๆนะเนี่ยเห็นป่ะอยู่ตรงช็อคที่อ้อยติ๊กเข้ามาเนี่ยให้สันทบมันอยู่ตรงเนี้ยค่ะนี่เราก็จะได้แนวเนี้ยค่ะเนี่ยเขาเรียกว่าครึ่งวงกลมนะทีนี้เราจะมาหาเอวว่าอ่ะเอวตัวนี้อ้อยต้องการให้เอวกระโปรงตัวเนี้ยยี่สิบแปดนิ้วสี่ชิ้นใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องหารสี่ค่ะ นี่ค่ะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยทบก็เป็นเท่ากับสองชิ้นตรงนี้อีกสองชิ้นก็เป็นสี่ชิ้นเพราะฉะนั้นเราเลยต้องหารสี่นะคะเอวอ่ะ อ่ะทีนี้เอวยี่สิบแปดหารสี่เท่ากับเท่าไหร่เจ็ดสี่ยี่สิบแปดเราต้องหาวงกลมเนี่ยให้ได้เจ็ดนิ้วค่ะ เพราะว่าคูณไปอีกคูณเจ็ดคูณสี่เท่ากับยี่สิบแปดเท่ากับเอวของเราเลยใช่ปะเนี่ยก็คือเนี่ยเอวเท่าไหร่ก็คือหารออกมาให้ได้สี่นะเราจะมาทำวงกลมเนี้ยให้ได้เจ็ดนิ้วค่ะ เนี่ยยี่สิบแปดนิ้วหารสี่เท่ากับเจ็ดนิ้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก่อนที่เราจะหาเจ็ดนิ้วเนี่ยเราก็มาดูวัดคร่าวๆอ่ะเอาใส่วัดวัดอย่างนี้เลยอ่ะเจ็ดนิ้วมันตกอยู่ที่ประมาณไหนตกอยู่ที่ประมาณนี้เราก็ติ๊กไว้ก่อนเราก็ดูว่าจากมุมเนี้ย เดี๋ยวนะขยับก่อนเผื่อตกกล้องนะเราก็ดูว่ามุมเนี้ยนะเนี่ยมันตกมาที่ตรงเนี้ยที่เรากะคร่าวๆเนี่ยมันเท่าไหร่ อ่ะเก้านิ้วเราก็ตีเก้านิ้วนะคะเราก็วัดทะแยงไปเลยค่ะเอาเก้านิ้วจุดไปที่ตรงเนี่ยแหลมๆบนเนี่ยแล้วก็เนี่ยเอาใส่วัดน่ะเนี่ย มาอย่างเงี้ยเก้านิ้ววางอย่างเงี้ยแล้วก็อันเนี้ยนี่มาเนี่ยห่างกันสักประมาณหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วนะเป็นช่วงๆช่วงๆนะ เนี่ย อ่ะเก้านิ้วเราก็มาดูซิว่า ตรงเนี้ยมันจะได้เจ็ดนิ้วจริงไหม ดูเราก็วัดไปแค่สันทบนี่นะเพราะอย่างที่บอกว่าไอ้หนึ่งนิ้วที่เราวางไว้ตรงเนี้ยก็คือเราจะเป็นตะเข็บเราไม่ได้นี่มันนะไปจะไปนับรวมมันไม่ได้นะ ต้องให้ได้เจ็ดนิ้วนะคะตรงเนี้ยอ่ะเราวัดที่มันได้ไหมเราก็วางเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเช็คตรงนี้เลยค่ะเนี่ยจากมุมเนี้ยเนี่ยมุมที่เป็นสันทบเนี่ยเอาวัดมาให้ได้เจ็ดนิ้วค่ะ ได้เจ็ดนิ้วหนึ่งกระเบียดมันมากไปเพราะฉะนั้นเราก็เอาขึ้นนิดนึงเราก็เอาขึ้นนิดนึงเนี่ยเนี่ยเอาขึ้นอีกนิดเดียวเนี่ยสักประมาณหนึ่งขีดหนึ่งขีดก็ได้ค่ะหนึ่งแปดนะลองวัดดูอีกทีสิ ว่ามันไอ้นี่ไหมเนี่ยเราก็วัดเนี่ย เนี่ยก็จะได้เจ็ดนิ้วแล้วค่ะ นี่เราก็จะได้เจ็ดนิ้วแล้วค่ะเนี่ยก็คือหรือถ้าเราจะวัดจากเส้นทะแยงมุมนี้ก็ได้ เอาแปดนิ้วเกือบเกือบเก้านิ้วอะขาดไปขีดหนึ่งอะ เนี่ยเราก็จะได้เส้นเนี้ยค่ะเนี่ยวัดทะแยงไปเนี่ย เนี่ยขาดขีดหนึ่งเก้านิ้วอะเนี่ยเราก็ต้องการอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยทำอย่างนี้ได้เหมือนกัน แต่สำหรับอ้อยเองอะ อ้อยจะใครไอ้นี่เลยสมมุติว่าตรงเนี้ยมันมันมากไปอ้อยขยับมาขึ้นนิดหนึ่งเราก็วางเทียบข้าวเนี่ยแล้วอย่างที่บอกอะเราก็วัดให้มันได้เจ็ดนิ้วค่ะ อ่าเมื่อเราได้เจ็ดนิ้วแล้วทีนี้ตรงเนี้ยแหละมันจะเป็นเอวแล้วทีนี้เราก็จะดูความยาวค่ะ ความยาวของของกระโปรงตัวเนี้ยนะ เราจะเอาอยู่ที่เท่าไหร่อ่าสมมุติว่าเอาความยาวอยู่ที่ เอาสิบแปดนิ้วแล้วกันนะคะ สิบแปดนิ้วนะ สิบแปดนิ้ว อ่าเราก็วัดจากสิบแปดนิ้วเนี่ยเส้นบนเนี่ยที่เราต้องการเนี่ยเดี๋ยวอ้อย เอาเป็นชอล์กสีสีนี่นะทุกคนจะได้มองเห็นนะคะว่าเนี่ยคือเส้นเอวจริงของมันแล้วเนี่ยสีสีแดงเนี่ยนะ เนี่ยตรงนี้เส้นเอวแล้วค่ะเราก็วัดเถอะค่ะสิบแปดนิ้วนะคะ เนี่ยวัดมาสิบแปดนิ้วอย่างนี้ สิบแปดนิ้วสิบแปดนิ้ว เนี่ยค่ะวัดเนี่ยจากสิบแปดนิ้ววางสิบแปดนิ้วอยู่ที่เส้นเอวเนี่ยแล้วก็วัดมาอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย นี่ สิบแปดนิ้ว สิบแปดนิ้ว นี่มันตกมันก็จะตกอย่างนี้นะคะเนี่ยเราก็จะได้กระโปรงนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาดูผ้าว่าผ้าชิ้นนี้มันเมตรแปดสิบใช่ปะ มันเมตรแปดสิบใช่ปะเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเกิดว่าใครทำเอวประมาณยี่สิบแปดอ่ะผ้าแล้วยาวสิบแปดนิ้วอ่ะ เราก็จะซื้อผ้าอยู่ที่ใช่ปะซื้อผ้าเมตรครึ่งก็พอแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยก็จะได้ความยาวขนาดนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะได้กระโปรงยาวๆอ่ะก็คือสรุปว่ากระโปรงตัวนี้นะถ้าเราเอาความยาวอ่ะ ถ้าเราเอาความยาวความยาวอยู่ที่สิบแปดนิ้วเอวยี่สิบแปดนะเพราะอย่างที่บอกอ่ะยิ่งเอวกว้างเนี่ยมันก็ยิ่งคว้านลงลึกลงลึกเพราะฉะนั้นความยาวมันก็กระเถิบกระเถิบลงไปก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าผ้าเมตรแปดสิบเนี่ยเราจะใช้ความยาวได้ได้ถึง เราใช้ความยาวได้ถึงยี่สิบเจ็ดนิ้วเลยค่ะเนี่ยก็คือกระโปรงใครต้องการอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดนิ้วอ่ะก็ก็ซื้อผ้าเมตรแปดสิบพอนะคะอ่ะตัวนี้อย่างที่บอกอ่ะอ้อยเอาแค่สิบแปดนิ้วไงก็เลยใช้ผ้าแค่เมตรครึ่งนะคะ อ่าทีนี้เราก็ตัดค่ะทีนี้เราก็ตัดออกนะ ตัดเลยค่ะเนี่ยเส้นเอวเนี่ย เนี่ยตัดให้มันเหลือครึ่งนิ้วค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยตรงนี้ตัดเผื่ออยู่ที่หนึ่งนิ้วค่ะจากเส้นที่เรากิ้งไว้เนี่ยตัดคร่าวๆไว้เพราะว่าเราไม่ต้องกิ้งตรงชายเนี่ยเพราะว่าเราต้องไปเช็คที่ที่หุ่นค่ะ นี่เราก็จะได้อย่างนี้นะคะอ่าทีนี้หลังจากนั้นเราก็จะมากิ้ง กิ้งเอวค่ะ วางคาร์บอน เรากิ้งด้านล่างนะคาร์บอนแล้วก็เนี่ยมากิ้งด้านบนอีกหรือว่าใครจะวางคาร์บอนบนล่างเลยก็ได้ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ก็เท่ากับว่าตรงนี้มันเป็นกลาง ตรงนี้กลางเนี่ยเราก็ขีบมันไว้เนี่ยมันก็จะได้เป็นกระโปรงนี่ค่ะอ่าก่อนที่เราจะนี่เราก็กิ้งเนี่ยตรงนี้ออกมาเนี่ยไอ้ตรงเส้นที่ว่าเป็นตะเข็บข้างเนี่ยหรือว่าตะเข็บหลังเนี่ย นี่ค่ะนี่ผ้ากาวมาตัดให้เพื่อนๆดูมีประโยชน์เลยเห็นปะนี่มันก็จะได้มาเป็นอย่างนี้ค่ะนี่เดี๋ยวอ้อยขึ้นหุ่นให้ดูนะคะ นี่หลังจากนั้นอ่ะเห็นปะมันจะมีเส้นกิ้งของเราเนี่ยเห็นปะมันก็จะโค้งอกกันไปเนี่ยค่ะเนี่ยเขาเรียกว่าครึ่งวงกลมเห็นปะเนี่ยเหมือนครึ่งวงกลมก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเห็นนะ นี่ตรงนี้นี่อย่างนี้ นี่ก็จะได้ครึ่งวงกลมค่ะเนี่ยเราจะเอาเป็นตะเข็บ เราจะเอาเป็นตะเข็บข้างก็ได้ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นตะเข็บข้างอ่ะอีตรงด้านเฉลียงมันจะอยู่กลางหน้าแต่ถ้าเกิดเราเอาเป็นตะเข็บหลังอ่ะ ถ้าเราเอาเป็นตะเข็บหลังอ่ะกลางอีตรงกลางหน้าเนี่ยมันจะตกผ้าตรงค่ะอย่างเงี้ยนะ นี่ค่ะก็เดี๋ยวอ้อยขึ้นหุ่นให้ดูนะว่า ว่าว่าเราเช็คขอบอย่างว่าก็คือวิธีการทำนะเวลาเราเข้าขอบนะ ก็คืออย่างสมมุติว่าเราเอาเป็นขอบขอบโค้งใช่ไหมอย่างเอวมิกกี้ยี่สิบแปดอะที่เราวัดเช็คเนี่ยเนี่ยเราก็วัดตรงนี้ให้มันได้ยี่สิบเก้าค่ะเดินสายรูดนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตรงนี้มันตกผ้าเฉลี่ยไงมันก็ยืดไปได้นะ เนี่ย ตรงนี้ให้ได้ยี่สิบเก้าค่ะในเช็คอะตรงเนี้ยก่อนเข้าขอบอะ อ่ะหลังจากนั้นเราก็ไปเข้าขอบค่ะก็ไปดูนี่นะ เดี๋ยวไปดูวิธีการวัดการวัดนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คความยาวกันนะคะเนี่ยอย่างความยาวสิบแปดนิ้วใต้ขอบเนี่ยอ้อยก็จะใช้สายวัดนะคะเราก็ใช้สายวัดปักไว้อย่างเงี้ยนะคะใต้ขอบอะสมมุติว่าตรงนี้เราเข้าขอบแล้วใช่ไหมตรงนี้มันจะเป็นใต้ขอบใช่ไหมเนี่ยตามเส้นที่อ้อยติ๊กช็อกไว้เนี่ยค่ะเราก็ใช้สายวัดนะปักเข็มหมุดมันไว้ตรงนี้ค่ะมันจะมีหัวนะ เนี่ยแต่อันนี้มันเก่าแล้วทุกทีอะหัวเข็มหมุดตรงหัวสายวัดตรงนี้มันจะมีรูให้เราปักอะ คือที่เขามีรูเพื่อให้เราใช้เข็มหมุดนี่แหละปักอะแล้วก็วัดความยาวค่ะวัดความยาวอย่างนี้นะคะ เนี่ยวัดความยาวมาอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย วัดมาที่แปดนิ้วแล้วก็ติ๊กเป็นช่วงๆช่วงๆเนี่ยติ๊กเป็นช่วงๆช่วงๆเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็เอียงมาอย่างเงี้ยวัดสิบแปดนิ้วอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะตามเส้นชอล์กของอ้อยเนี่ย อ่าแล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดว่ามันมันเยื้องไปไม่ได้เราก็ปักมันใหม่เนี่ยก็ปักมันใหม่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วัดไปเรื่อยๆวัดไปเรื่อยๆนะคะวัดเป็นช่วงๆอ่ะห่างกันสักประมาณสองนิ้วอะค่ะ เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาเย็บริมไงคะตรงเนี้ยเนี่ยก็คือการการที่มันเป็นกระโปรงย้วยเนี่ยเราไม่สามารถกิ้งชายได้นะเราต้องมาวัดเช็คอย่างนี้นะคะอ่าแล้วสมมติว่าถ้าเกิดว่าเอวไม่พอดีกับหุ่นอ่ะเราก็ใช้กัดข้างหลังเนี่ยให้มันมันเหลืออย่างนี้ไว้ก่อนแต่พอพอทำมาถึงข้างหลังเราก็กัดข้างหน้าให้มันขยุ่มเหมือนข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะก็เช็คไปรอบๆนะคะก็จะได้กระโปรงย้วยที่ความยาวเท่ากันสม่ำเสมอนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าย้วยครึ่งวงกลมค่ะอย่างเงี้ยนะ อ่าก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากติดตาม ฝากติดตามงานด้วยนะ ก็คลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ